มาค่ะพี่น้อง ออกมาบ่ทันคุณสานะคะ จัดการไปเรียบร้อยแล้ว มันเริ่มฮ้อนแล้วทุกคนเฮ็ดงานไปพร้อมแล้วก็ได้กาแฟผัวออกมากินแล้วผัวบ่ชวนนะคะ ทุกคน มันว่าบ่ชวนดอก เมียข้าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แล่นนำผัวบ่ทันทุกคนมาเด้อกินกาแฟนะคะช่วงเบรกระบาดนี่ นั่นล่ะค่ะ แนวที่เพิ่นซื้อมาให้เนาะต้องกินให้เพิ่นทุกคนขัดบ่ได้ คันแล้วก็งอนหนาเป็นตูเป็ดคักๆราคาชีวิต ง่ายๆนะคะอย่ายุ่งยากกับมัน อยู่ไสก็ต้องเฮ็ดต้องทำอยู่ไสก็ต้องพึ่งพากันเนาะทางนี้ก็พึ่งพาเขา เขาก็พึ่งพาเราเป็นบางอย่าง แต่บ่แม่นว่าทุกๆเรื่องเราต้องเฮ็ดให้เขาเบิดเดะเพราะฉะนั้นแล้ว ผู้ใดมาใช้ชีวิตเมืองนอกเนาะค่ะ ให้การเฮ็ดการทำพอดีเนาะค่ะ อย่าให้จนแบบว่าจนเกินตัว ถ้าเขาหยามแล้วเราเฮ็ดนำยากเนาะนี่ล่ะสิ่งที่มาคุยกันแต่ละมื้อละเว็นเอ้ยนี่ข้อยก็เข้าไปนี่เฮ็ดนี่ก็คือว่าให้เจ้าของเด้ไม่ใช่ให้ผัวนะคะทุกคนทำเพื่อตัวเอง เพราะสิ่งที่เราทำเราก็ได้ คือกันกับเฮาใช้ชีวิตทางนี้ล่ะ ถ้าเรายอมเรียนรู้อิหยังหลายๆเรื่อง มันก็ผ่านฉลุย เสียดายมื้อนี้งานไทยก็มีหลายหม้อง แต่ว่าข้อยก็บ่ได้ไป แต่ทางอีกทางมุมหนึ่งเนาะค่ะเราพักผ่อนบ้างก็ยังดี แต่นี่ก็บ่ได้ถือว่าเป็นการพักผ่อนโดยตรงเด้ทุกคน เพราะหยังข้อยก็เฮ็ดงานงกๆอยู่คือเก่านะคะ นี่แหละค่ะ กินดูบ่ได้หวานแรงโพดข้างบนที่สีเหลืองๆน่ะ ที่เห็นนี่ก็คือเหล้านะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือเหล้านะ ไม่ใช่อย่างอื่น มันเป็นแบบว่าไข่เหลืองผสมกับอันแอลกอฮอล์กับน้ำตาล ดีอย่างหนึ่งที่มีเฮือนมีซานอยู่นะคะทุกคน บ่ได้ไปเช่าเขา เว้าง่ายโลด อันนี้คือสาวสว่างบ่ค่อยได้ใช้ช้อนปานใดนะคะ อยู่แบบเย็นสบายตามสไตล์ของเฮานี่แหละทุกคนค่ะ ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ตาม ปล่อยเขาว่าไปตามที่เขาต้องว่า ตามที่เขาคิดว่าเหมาะสมแล้วเบิ่งดูนี่ แพ้เบิดทุกคนมาอยู่เมืองนอกนั่นน่ะ เขาบ่เคยเป็นจั่งซี้ก็เป็น ความที่เฮาอดเฮาทนในการใช้ชีวิต มันก็มีหลายๆอย่างที่ออกมาแล้วบ่ได้ดังใจเฮา แต่ด้วยความที่เฮาต้องเฮ็ดต้องทำต้องอยู่ทางนี้ ต้องอาศัยอยู่ไปจักมื้อใดข้อยบ่แน่ใจทุกคน เฮาก็ต้องสู้ซนมันไป นี่ข้อยปรึกษาหมอปรึกษาแล้วปรึกษาอีกมันก็บ่เซาทุกคนค่ะ ถ้าเฮาสิมาควบคุมนำการอยู่การกิน แล้วการพักผ่อนเฮาก็บ่เพียงพอ มันก็บ่ balance กันอีก วิตามินกินลงไป กินแล้วมันก็บ่ได้ work ทุกอย่าง ถ้าหม้องใดหม้องหนึ่งเฮามันแบบเริ่มสะเพร่าแล้ว มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ นี่ล่ะข้อยกินแล้วข้อยก็สิฟ้าวไปแล่นเข้าเฮ็ดงานคือเก่า กะว่าช่วงนี้ก็คือรับไปก่อนจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ งานเสริม แต่ถ้าสักพักหนึ่งอาจสิบ่ได้เฮ็ดแล้ว ก็แค่นั้นแหละ คิดเอาเด้อ <laughs> บอกเพิ่นไว้แล้วล่วงหน้านะคะ <laughs> โอ้ย พี่น้องป้องปายน่าฮักเบิดซุคน ซอยมาตอบคอมเมนต์ซอยมาเว้ามาคุยนะคะ มาพูดคุยกับสาวสว่าง ถือว่าสาวสว่างนี่บุญหลายอีหลี สายยาวอีหลี พี่น้องป้องปายเพิ่นยังมาอุ้มมาชูอยู่ แต่ละหม่องแต่ละอย่างเฮ็ดไปนั่น เว้าง่ายโลดมันก็มีคนหลายประเภท อยู่หม้องเฮ็ดงานมันก็มีบ้างล่ะ พวกอิจฉา พวกบ่มักที่แบบว่าบ่มักคนต่างชาติเลย แต่เฮาด้วยความมึนเอาความมึนไปสู้กันกับเขา ก็คือเจ้าเว้าให้ข้อยเว้าเข้าไป ถ้าเจ้าบ่เมื่อย ถ้าเจ้าอยากกันติข้อยติเข้าไป ถ้าเจ้าบ่เมื่อยข้อยใช้วิธีนี้ บางคนเขาเจ้าก็ระเบิดใส่โลด แต่ข้อยบ่ระเบิดใส่นะคะ เพราะหยัง เพราะข้อยคิดว่า คนเขามันบ้า สิไปบ้ากับคนบ่ได้เด้ทุกคน เออ เนาะแม่นบ่ล่ะ มันเฮาบ่มักบ่ชอบเขา เฮาก็ยังกล้ำกลืนฝืนทนได้ แต่ผู้อื่นเขาบ่ได้คือเฮา นี่ล่ะค่ะ มันหลายประเภทอีหลี ถือว่า2มื้อนี่ข้อยก็พักผ่อน อยู่แบบสบายๆแหน่จักหน่อย ก็บ่ถึงว่าสบายตนสบายตัวแต่สบายใจ เนาะ บางเรื่องก็ได้คุยออกมามันก็ดีสำหรับเรา ทุกๆเรื่องบ่ต้องจำเป็นต้องไปเก็บมันไว้เบิด เพราะหยังหัวสมองเราแต่ละมื้อเรารับหลายเรื่องแรง บางอย่างก็เอามันออกมาเอามาถิ่มมาทุ่มบ้างนะคะก็ยังดีเนาะ กฎเกณฑ์แห่งการใช้ชีวิต อย่าไปใส่ใจอิหยังมากมาย นี่รู้เลยว่าเจ้าของพักผ่อนบ่เพียงพอท้องร้องออกออกทุกคน บ่แม่นว่าน้ำก๋วยเตี๋ยวเด้ น้ำก๋วยเตี๋ยวเราทำเองเรารู้เนาะแต่ว่าข้อยพักผ่อนไว้บ่เพียงพอ ตื่นขึ้นมาตั้งแต่มื้อเช้านี่เจอแล้ว อื้อฮือ คุณชายกินแล้วเพิ่นก็เข้าไปข้างใน เพราะว่าเพิ่นเล่นกันกับแมวแล้วเรียบร้อยแล้ว ก็ไปละ แมวก็นอนเฝ้า บ่มีลูกเลี้ยงแมว <laughs> ทุกคนเอ้ย โพดพ้อผัวข้อย ข้างในร้อน ข้างนอกโอเคอยู่ ข้อยสิใส่เสื้อกล้ามมื้อนี้ทุกคน สุดๆของชีวิตแล้ว เฮ้ย เอาละ ถึงเวลาเราก็ได้ไป เฮ็ดอย่างอื่นต่อมื้ออื่นตื่นแต่เช้าอีกทุกคนค่ะสู้ต่อไปเด้อผู้ใดเฮ็ดการเฮ็ดงานก็ดี อย่าว่าซั้นว่าซี้ เห็นหมู่แกงหน่อไม้ลงใส่หน่อไม้ไร่สดๆข้อยก็อยากกิน <laughs> แต่ว่าด้วยความที่เราอาศัยทางนี้เราก็ตามนั้นแหละทุกคนกินให้อิ่มแค่นั้นพอจินตนาการไปเอาว่ากินหยังได้บ้างนะคะอยู่เมืองไทยเนาะ คำสุดท้ายแล้วก็จะไปทำงานต่อ ขอบคุณสุผู้สุคนเด้อหัวฟูคือเก่าละมื้อนี้เนาะ ขอให้ทุกคนนะคะดูแลสุขภาพแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆเรื่องทั้งหน้าที่การงานการเงินครูคล่องนะคะทุกคนค่ะ อันนี้เว้าให้ ทุกคนมีแฮงได้เฮ็ดงานสู้ต่อไปเด้อจ้ะ ไป สายนักสู้อย่ารอ <laughs>